What do you do? What are you doing? สองคำนี้นะคะความหมายต่างกันโดยสิ้นเชิง เวลาพูดเนี่ยพูดเหมือนกันมากๆเลย อาจจะทำให้บางคนสับสนหรือว่าบางคนใช้ผิดได้นะคะคำที่ขอเสนอวันนี้เบสิกมากๆเลย แต่ว่าอาจจะยังมีคนที่ใช้ผิดอยู่บ้างนะคะ ดังนั้น what do you do หรือว่า what are you doing ต่างกันนะคะ What do you do หมายถึงว่าคุณทำงานอะไร เราก็ตอบไปว่า I am blah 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 ตามด้วยอาชีพของเรานะคะ ก็คือ What do you do? I am a dentist. ฉันทำงานเป็นหมอฟัน แต่คำว่า what are you doing พูดคล้ายๆกันเลยนะคะ คุณทำอะไรอยู่ เราก็ตอบไปว่า I am working. ฉันทำงานอยู่ ทริคในการจำสองคำนี้เพื่อไม่ให้จำสลับกันหรือว่าให้เราสับสน What are you doing? Doing คือ ing ณ ตอนนี้เวลานี้ What are you doing? คุณทำอะไรอยู่ ก็คือเราทำตอนนี้เติม ing แต่ถ้า what do you do do you do นะคะ คือให้เราคิดเลยว่า do you do ไม่มี ing ก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ตลอดทำอยู่เสมอ เราทำงานของเราเนี่ยคือเราทำอยู่ตลอดก็คือ what do you do คุณทำงานอะไรสองคำเบสิกวันนี้นะคะจำง่ายๆเลย ing ณตอนนี้ what are you doing? คุณทำอะไรอยู่ What do you do? Do you do สิ่งที่เราทำอยู่ตลอดทำอยู่ประจำก็คือเราทำงานอะไร คำเบสิกง่ายๆสองคำวันนี้หากใครชอบนะคะ อย่าลืมบอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะคะ What are you doing หรือว่า what do you do ค่ะ